ครึ่งเดือนหลังจากนี้ ลัคนาตุลในช่วงนี้เป็นต้นไป หน้าที่การงาน การเงิน ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และงานที่ทำจะมีความสุขมากขึ้น จะได้ทำงานปัจจุบันได้ตลอดไป จะอยู่ในสายงานที่เราถนัดที่เรารัก รวมถึงมีเกณฑ์เดินทางไกล หรือเดินทางไปต่างจังหวัด หรือจะมีญาติมาหา มาเยี่ยมเยียนก็ได้ มาพูดคุยกันในเรื่องงาน หรือเรื่องการเงิน จะมีเรื่องดีๆเข้ามา มีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทอง หรือได้คำแนะนำที่ดีจากคนรอบข้าง ชี้นำไปทางที่ดี ที่เกี่ยวกับการเงินการงาน ลัคนาตุลสามารถหาวิธีสร้างรายได้เพิ่มขึ้น มีรายรับเพิ่มขึ้น หาเงินได้หลายทาง มีความสำเร็จในเรื่องงาน เรื่องการเงิน มีคนสนับสนุนอุปถัมภ์ คอยช่วยเหลือลัคนาตุล รวมถึงปัญหาที่เคยเจอ เรื่องราวที่ไม่ค่อยดี หรือทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น หรือมีปัญหากับบุคคลรอบข้าง หรือมีคนหวังร้าย คิดไม่ดีกับลัคนาตุล จะมีคำพูดที่ไม่ดี ใส่ร้ายป้ายสี ชี้นำไปทางที่ไม่ดี หรือมีกลุ่มคนที่อิจฉาริษยา หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ก็อยากให้ลัคนาตุลได้มีโอกาสไปทำบุญให้ดวงวิญญาณที่ติดตามมา หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรทุกรูปแบบ ทั้งวิญญาณเด็ก หรือเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบมนุษย์ โดยไปทำสังฆทาน หรือร่วมบุญปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ ปล่อยโคกระบือ หรือปล่อยกบ ให้กับดวงวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต ที่ติดตามลัคนาตุลอยู่ในตอนนี้ รวมถึงอยากให้ลัคนาตุลได้สวดมนต์ทุกวัน เพื่อเป็นเกราะอ่อนๆในการป้องกันภัย หรือสิ่งที่ไม่ค่อยดีที่กำลังจะเจอหรือจะเกิดขึ้น สำหรับบางท่านที่สวดมนต์ทุกวันก็ขอให้ทำต่อไป แล้วหลังจากนี้ชีวิตลัคนาตุลจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด และจะชัดเจนที่สุดคืออีก3เดือนหลังจากนี้ จะได้โชคลาภบางอย่างที่มีผลเปลี่ยนดวงชะตาลัคนาตุลให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นกว่าตอนนี้ แต่ทั้งหมดนี้ลัคนาตุลต้องแก้ไขในสิ่งที่บอกไว้ ดวงถึงจะเปลี่ยนได้ ถ้าไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ไม่มีใครมาเปลี่ยนตัวของคุณเองได้ แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าแรงบุญแรงกรรมของแต่ละท่านไม่เท่ากัน ฐานดวงแต่ละคนยืนกันคนละจุด ใครอยู่จุดที่สูงก็จะสูงขึ้นไปอีก ใครอยู่จุดที่ต่ำก็ขยับขึ้นมาอีกขั้น ดังนั้นบางท่านก็จะได้มาไม่เท่ากัน ลัคนาตุลจะได้โชคลาภจากหน้าที่การงาน จากการเดินทาง หรือใครมีแผนจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจะทำพิธีมงคล หรือกราบไหว้กับเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน ก็อยากให้รีบไปทำในช่วงนี้ได้เลยครับ แล้วลัคนาตุลจะมีโชคลาภเข้ามาทั้งเรื่องการงาน การเงิน รวมถึงเลขเด็ดประจำสิ้นเดือนนี้ได้แก่เลข 5 เลข 7 เลข 3 ก็ลองนำเลขไปสลับปรับเปลี่ยน ลองเสี่ยงโชคกันดูครับ ขอบารมีพ่อปู่พระประแดงอวยพรให้ทุกท่านโชคดีครับ